<laughs> You ready?
Yes.
Yes, okay. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ทุกๆวันอาทิตย์นะคะ มานั่งเล่าสู่กันฟังอีกแล้วค่ะ ตอนแรกนะคะคือวันอาทิตย์นี้นะคะ คุยกันที่บ้านแล้วค่ะ มีน้องลีโอ แล้วก็มีน้องอเมเลียด้วยนะคะ แต่ว่าก็คือไม่สำเร็จค่ะ เพราะว่าน้องอเมเลียนะคะ เวลานุชกับคุณลีนะคะ คุยกันไปด้วยเนี่ย ก็น้องก็จะคุยด้วย แล้วก็พี่ชายนะคะ มีโทรศัพท์เข้ามาว่าเขาต้องรีบเข้างานก่อนเวลาค่ะ ก็เลยไม่สำเร็จค่ะเลยมานั่งคุยกันวันนี้นะคะ แล้วก็มีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ คือขอมาว่าอยากให้คุณลีนะคะ มานั่งคุยด้วยทุกๆวันอาทิตย์เลย ก็เลยวันนี้นะคะ จะให้คุณลีนะคะ มาตอบคำถามให้ค่ะ ก็มีคำถามนะคะ ส่งคำถามมันเข้ามาว่าลีโอ อายุเท่าไหร่แล้วคะ จบม หก แล้วยังคะทำไมรีบทำงานคะทำงานร้านอาหารงานหนักมาก มีบริษัทของตัวเอง ไม่ไปฝึกงานของตัวเองเหรอคะถามเฉยๆนะคะ อย่าว่ากันนะ อันนี้ก็เลยจะให้คุณลีนะคะ มาตอบให้เลยค่ะ เดี๋ยวจะถามคุณลีเป็นภาษาฝรั่งเศสเลยดีกว่านะคะ เอ่อ เดี๋ยวนะคะแม่นุชต้องต้องคิดก่อนค่ะลีโออายุเท่าไหร่แล้วคะว่าทำไมอ่า Pourquoi ne fais-tu pas travailler Leonardo dans la propre compagnie? อื ม
Parce qu'il y a plusieurs raisons. Euh, les ados ont besoin de nouvelles expériences.
Ouais,
Leonardo a grandi dans la famille, donc il connaît bien notre compagnie.
ouais. Mhm.
Et à l'âge où il est rendu, il doit faire des expériences avec des étrangers dans les nouvelles compagnies
Ouais.
euh, pour développer de la discipline, c'est très important, pour développer le respect
Ouais.
et euh, développer aussi sa personnalité.
Mhm. Je suis d'accord.
Et un des facteurs qui est le plus important, c'est qu'il doit voir ce qui se passe dans la vraie vie.
Mhm.
Travailler ailleurs, ça va lui montrer ce qu'il aimerait faire dans la vie future,
Ouais.
où il doit aller à l'université, quelle sorte de cours il doit prendre, et cetera. C'est important.
Mhm. Ouais, c'est important.
Et les, les enfants ont tendance à s'attendre à des faveurs lorsqu'ils travaillent avec les parents. Et lorsqu'ils travaillent avec des étrangers, bien, il n'y a pas de faveur. C'est, ils doivent travailler pour le patron, le respecter, travailler fort
Ouais. Mhm. Ouais.
et apprendre.
อืมค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวแม่นุชนะคะ จะมาแปลให้ฟังอีกทีนะคะ เพราะว่าคุณลีนะคะเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่า <laughs> คุณลีมีโทรศัพท์เข้ามาค่ะ แม่นุชก็เลยตัดนะคะ Puis qu'est-ce qu'on fait baby?
Ben, on va retourner puis je vais faire mon appel.
โอเค ก็เดี๋ยวกลับมาคุยกันอีกครั้งนะคะ เพราะว่าคุณลีต้องไปคุยโทรศัพท์อะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแม่นุชกับคุณลีนะคะ จะกลับมาตอบคำถามให้อีกนะคะ ที่พี่เพื่อนๆส่งคำถามกันเข้ามานะคะบาย
Sitting at my bed, packing my bags, hoping that.
มาต่อวิดีโอกันเลยค่ะ มาถึงบ้านกันแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเมย์ดูให้ดูนะคะ หลับปุ๋ยเลยค่ะ น้องอเมเลียหลับไปแล้วค่ะ วันนี้ค่อนข้างที่จะหลับเลทนิดนึงนะคะ เพราะว่าไปงานวันเกิดของเพื่อนแม่นุชมาค่ะ แล้วก็ปกตินะคะ น้องจะนอนสักประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งไม่เกินสองทุ่มนะคะ แต่ว่าตอนนี้สามทุ่มครึ่งแล้วค่ะ สามทุ่มครึ่งแล้ว แต่ก็ไม่มีปัญหาสำหรับน้องนะคะ เพราะว่าพอเอานั่งรถมานะคะ เขาก็หลับปุ้ยมาเลยค่ะ หลับยาวมาเลย พอมาถึงที่บ้านนะคะแม่นุชก็เปลี่ยนชุดนอนให้ ทาครีมให้อะไรเสร็จแล้วก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ หลับปุ๋ยเลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะที่แม่นุชได้ อ่าอะไรอะคำถามกับป๊าป๊าไปนะคะ กับคุณลีไป แล้วก็คุณลีไม่ได้ตอบว่าน้องลีโอนะคะ อายุเท่าไหร่ พี่ชายอายุเท่าไหร่นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ พี่ชายอายุ สิบหก ปีแล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่คุณลีได้บอกไปนะคะว่าเพราะอะไรถึงไม่ให้น้องทำงานในระบบครอบครัวนะคะ เพราะว่าก็คือหนึ่งละค่ะ อยากให้เขามีวินัยนะคะ อยากให้เขามีวินัยในส่วนของที่ไปทำกับคนอื่นกับคอมพานีของอื่นๆนะคะ มันไม่เหมือนกับทำที่บ้านเราอะค่ะ เพราะว่าถ้าทำกับในระบบครอบครัวเนี่ย เขาก็จะคิดว่า เอ๊ะ ตื่นเมื่อไหร่ก็ได้ ไปทำเมื่อไหร่ก็ได้ หรือว่าทำอันนี้แล้วแบบ เหนื่อยแล้วไม่อยากทำแล้วเขาก็นั่งพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือถ้าไปทำกับที่อื่นเขาก็จะมีประสบการณ์มากขึ้น หาประสบการณ์ใหม่ๆได้มากกว่าที่จะมาทำในระบบครอบครัวนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าทำในระบบครอบครัวเนี่ย ก็คือตอนนี้น้องอายุ สิบหก ปีก็ยังเด็กสำหรับเขา เพราะ เพราะว่า งานที่เรามีอยู่นะคะ บริษัทที่เรามีอยู่เนี่ย มันก็เป็น เป็นตึกอะค่ะ ที่ให้กับบริษัทอื่นๆมาเช่า อย่างมีหมอฟันมาเช่าอยู่ มีทนายความ มีช่างตัดผม แล้วก็มีของรีแม็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเช่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะ ยังไงอะ เหมือนกับว่ายังยากสำหรับเขาอยู่อะค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ที่น้องมาอยู่ที่นี่นะคะ พี่ชายนะคะ มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่อายุ สิบ ขวบจะเข้า สิบเอ็ด นะคะ แต่ว่าตอนนั้นเขาน่าจะอายุสักประมาณ สิบสาม มั้งคะ สิบสาม นะคะ แล้วก็แม่นุชอะค่ะ ก็คือมีไอเดียบอกกับคุณลีนะคะ ว่าเนี่ยแม่นุชอยากจะทำความสะอาดที่ตึกเองนะคะ อยากจะทำความสะอาดที่ตึกเองอะไรเองเพื่อแบ่งเบาภาระนะคะ แบ่งเบาภาระของคุณลีในค่าใช้จ่ายที่จะแบบ ยังไงอะคะ มี มีจ่ายออกไปในแต่ละเดือนแต่ละเดือนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถ save ในเดือนเดือนนั้นได้นะคะ ก็แม่นุชได้มีทำความสะอาดที่ตึกไปนะคะ ในสาขาของอ่าลาพารีอะค่ะ แม่นุชก็ได้ทำไปสักประมาณน่าจะหกเดือนได้ค่ะ หกเดือนได้นะคะ แล้วทีนี้ตอนในขณะตอนนั้นที่แม่นุชช่วยงานคุณลีนะคะ ก็มีลูกชายค่ะ ลูกชายเขาก็ไปด้วย แต่ว่าก็เขาก็จะเห็นว่าเราทำงานในลักษณะแบบไหน เขาก็จะไปช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดตึกอะไรบ้างนะคะ ก็หกเดือนนั้นนะคะ คือแต่ละเดือนนะคะ ประหยัดมาได้เยอะเลยค่ะ ก็คือช่วยคุณลีไปได้เยอะเลย แล้วก็ยังไงอะเหมือนกับเขาตอนนี้โตขึ้นนะคะ สามปีหลังโตขึ้นมา ตอนนี้เขาสิบหกปี เขาก็เหมือนกับว่าแม่ครับเนี่ย ลูกอยากจะหาประสบการณ์ แล้วก็อยากออกไปทำงานเองอะไรเงี้ยค่ะ เป็นความคิดของเขาเองด้วยที่มาบอกกับแม่นุชแล้วก็ป๊าป๊าเองนะคะ ว่าเขาอยากจะไปทำงาน แล้วก็ไปสมัครเองเลย ไปสมัครในแมคโดนัลล์หรือว่าร้านขายเสื้อผ้าต่างๆ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ที่เขาได้งานนะตอนนี้ก็คือเป็นร้านอาหารของเพื่อนคุณลี ซึ่งเขาก็ขาดคนพอดีค่ะ เขาก็เลยรับลูกชายนะคะ เข้าทำงานนะตรงนี้นะคะ ก็เลยมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าทำไมไม่ให้ลูกชายทำงานที่บริษัทของเราก็เป็นเพราะแบบนี้ค่ะ เพราะว่าอยากจะให้เขาหาประสบการณ์ แล้วก็มีระเบียบระบบวินัยในการทำงานของเขาเองนะคะ ถ้าเขาทำกับของคนอื่น เขาก็จะมีความกระตือรือร้น แล้วก็เอ๊ะ เวลานี้ต้องออกแล้วนะ เวลานี้ต้องไปแล้วนะ ไม่เหมือนกับทำที่ในครอบครัวของเรานะคะ ถ้าว่าทำในครอบครัวของเราเองอะ นุชสังเกตได้เลยว่าแม่ครับ อีกสิบนาทีได้ไหม อีกยี่สิบนาทีได้ไหม อีกครึ่งชั่วโมงได้ไหม อะไรเงี้ย เขาก็จะแบบเลทเลทไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าไปทำกับคนของคนอื่นเนี่ย เขาก็จะมีความรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ แล้วก็ในเรื่องของระเบียบวินัยนะคะ เขาก็จะมีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ แล้วก็สังเกตได้เลยว่ารีดผ้าอะไรเงี้ยค่ะ ตอน ณ ตอนนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยแม่นุชรีดให้ทำให้ซักให้ทุกอย่าง แต่ว่าณตอนนี้แม่นุชก็จะสอนเขาว่ารีดเองนะครับ แม่ต้องดูน้องด้วยอะไรด้วย ก็คือรีดเสื้อผ้าเองค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ ขยับสเต็ปขึ้นมานิดนึงเพื่อทำอะไรเองให้เป็น เพราะว่าตอนนี้เขาก็อายุสิบหกแล้ว แล้วก็พอหลังจากที่พี่ชายนะคะ ได้ทำงานอันนี้มาเขาแม่นุชสังเกตได้เลยค่ะว่าเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาโตขึ้นนะคะ โตขึ้นกว่าเดิม มีความคิดที่แบบยังไงอะเหมือนเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเดิมค่ะ โอเคค่ะ วิดีโอนี้นะคะ อาทิตย์นี้ที่มานั่งเล่าสู่กันฟังพูดคุยให้กันฟังนะคะ ก็อาจจะเป็นอะไรที่ไม่ปะติดปะต่อนิดนึง เพราะว่าอาทิตย์นี้ก็วุ่นเลยค่ะ แล้วก็วันอาทิตย์นี้ที่จะที่จะมานั่งคุยกันตอนแรกแม่นุชบอกว่าคุณลีไม่เดี๋ยวเอาไปคุยอาทิตย์หน้าดีกว่า แต่ว่าคุณลีเขาบอกว่าไม่ได้ เพราะว่าเราบอกเขาไปแล้วว่าทุกๆวันอาทิตย์เราจะมานั่งคุยกันค่ะ แม่นุชก็เลยโอเค เอาน่ะดึกแค่ไหนก็มานั่งคุยกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้วิดีโอหน้านะคะ มาเจอกันใหม่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ vlog หน้าค่ะ เดี๋ยวแม่นุชมีถ่ายทำวิดีโอให้ดูด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นแค่วันอาทิตย์นะคะ ที่เรามานั่งคุยเล่าสู่กันฟังค่ะ วิดีโอนี้ไปแล้วค่ะ แล้วก็ยังไงรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็แม่นุชขอบคุณมากๆเลยสำหรับยอดติดตามนะคะ แล้วก็ทุกๆการ support ของพี่ๆเพื่อนๆแฟนคลับของแม่นุชนะคะ ของครอบครัวแม่นุช สามร้อยหกสิบ นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับกำกำลังใจดีๆนะคะ ที่มีให้กับครอบครัวแม่นุชมาค่ะ ถ้ายังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ vlog หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Me back, planning my next trip
อะไร ลูกจ๋าคะ
แม่ครับ
on a map, alone and
ลูกลูกต้องไปแล้วนะครับบอสโทรมา
อ้าว
แล้ว
traveling round the world.
อ๋อแฟนเข้ามาแล้วเหรอคะ
ครับแล้วลูกก็ต้องไป
โอเค
And I would wish that
นี่ด้วย
อ๋อ
someone asked me to stay, because I'm getting tired
ว่าจะให้พี่ ต้องไปทำงานแล้วค่ะตอนแรกว่าจะมานั่งคุย
of walking away.
กันด้วยเพราะว่าบอสก็โทรเข้ามาจ้าลูก
My only destination is hope, and I'm missing home. And I love the adventures that I have.